อ่า ตอนนี้เราจะดูงานของอาจารย์วรเทพเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะพักยกนะคะเนาะ อ๋อ โอเค
ยังไม่หมดง่ายหรอกเขียนไปงั้น
ค่ะ การศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์ของชาวไทยเขมรนะคะ กรณีศึกษาวัดบ้านเดื่อนะ ตำบลนาดี อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ โอเค เราขยายนิดหนึ่งนะ โอเคนะคะ อ่า อันนี้กรณีศึกษาพรรณนาวิเคราะห์นะคะ แบบที่เขาศาลา เดี๋ยวอาจารย์จะลงแบบเขาศาลาเนาะ แบบเขาศาลาว่าเขาศาลาเขาทำแบบนี้แบบนี้เขาศาลาจะเริ่มปิดจ็อบได้แล้วนะคะ อ่า abstract
นั่นไงนั่นไง
อันนี้ความเป็นมานะคะ
เออ
บริบททั่วไปของชุมชนชาวบ้านในละแวกวัดป่าบ้านเดื่อส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมรับจ้างทั่วไป
วัดป่า มันมีป่าหมองใดอาจารย์
ตัวพวกนี้จะต้องไปใส่ในเนื้อหาข้างข้างหลังเนาะ ต้องตัดออกนะ ตัวนี้นะคะ อาจารย์ในหนังสือของโยมมีพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ไหม
มันมีแต่เครื่องมืออะ
ฮะ
เครื่องมือมั้ง
เครื่องมือสะเดาะเคราะห์เหรอ
ใช่
แล้วโยมอาจารย์เขียนยังไงนะ บทนำ
ไม่รู้อ่ะมันไม่ไม่มีหรือเปล่า มันน่าจะไม่มี
ไม่เคยอ่านหรอกหนังสือฉันนะฉันเชื่อเถอะ
มันไม่มี
ซื้อไปทำไมตั้งหลายบาทเนี่ยนะไม่เคยอ่านเลย
มันไม่มีมันไม่มีไม่มีหมดนำมันมาถึงมันก็อะไรไม่รู้เลย
ฮะ
ไม่รู้
ไม่เคยอ่านหรอกฉันเชื่อเถอะ ถ้าอ่านจะไม่ใช่แบบนี้นะ โอเค ตัวนี้จะต้องใส่
ผมกลัว
ต้องใส่อะไรคะ
ผมกลัว ผมกลัวมัน
ความ ความเป็นมา
มันล็อกเหรอ
ตรง นี้จะต้องใส่ความเป็นมา
มันล็อกเหรออาจารย์ล็อกไหม
ฮะ
มันล็อกไหม
ไม่ได้ล็อกนะ
พิมพ์อะไรเมื่อกี้
ปกติ พิมพ์ได้อยู่ พิมพ์ได้อยู่
เนี่ยล็อกมันล็อกอยู่ล็อก
ทำไมตรงนี้มันไม่น่าเต็มนะ อันนี้หน้าเต็ม แต่อันนี้เราเห็นนิดเดียว
การทำการ